ได้เห็นอะไร
เห็นอ่ะ
เห็น
คุณเจ
คุณ
ตอนน่ะคุณเจลุงอ่ะมันคุณเจล่วง
ร่วงอยู่ที่ไหน
อยู่ที่น้ำ
กุญแจร่วงอยู่ที่น้ำดูนะ
ใช่
นี่คือกุญแจร่วงอยู่ที่น้ำเขานะครับเดี๋ยวผมจอดรถ กุญแจร่วงอยู่ที่น้ำเหรอนะอ๋อ อันนี้เหมือนกุญแจ อันนี้คือระดับน้ำอ๋อกุญแจร่วงอยู่ที่น้ำอ๋อเหรอครับเข้าใจว่าอย่างนั้นใช่ไหม อ๋อต้องเก็บขึ้นมาไหมถ้ากุญแจร่วงอยู่ที่น้ำอย่างนั้น
เอาออกมาอันนั้น
ต้องเก็บออกมาใช่ไหมครับ
ตำรวจเอาจึ๊กเอาคุณเจ Thank you.
โอเค กุญแจร่วงอยู่ที่น้ำ มันเห็นระดับความเย็นของเครื่องยนต์ว่ากุญแจร่วงอยู่ที่น้ำจินตนาการเด็กเหลือล้นมากเลย <laughs> มันคือตัวอะไรครับ ฮะ หาแดดดี้ไม่เจอเหรอ
แบบนี้ไม่
สวยๆเลย เด็กคนนี้เห็นไฟไม่ได้ มานี่มา ไปแล้วไปแล้ว
คู่250ครับผม
ครับ ปลาตัวใหญ่
ครับผม
สวยสวย ฮะ ของอันดาก็เยอะแยะยังแวะดูอีก
ดูสิ
เหมือนของเราเลยไง
ช่างกิโลละ1,500นะ
อันนั้นไฟ
อืม หยุดเลยอ่ะ ชอบแล้วนะ
มันเล่นได้ไม่ต้องซื้อก็ได้มาดูได้ มาปูนได้
ไปดูดิ
มาเล่นได้ไม่ต้องซื้อก็ได้ ให้กดดู หมุนแค่นี้ กดเลย นี่กดตรงนี้สองข้างเลยยืนขึ้นกดเลย นี่ <laughs> ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ สวยไหม สวยไหม
สวย
เอากดเลยเอา
เอาไปก็ไม่ได้นอนเนี่ยวันนี้ผมอ่ะ
จับตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องจับนี้นะ สวยไหมสวยไหม จะกดอีกบ้างกดนะ กดได้กด
ชอบอะไรอย่างเงี้ย
กดเลยกดเลย กด สองมือสองมือ สองเนี่ยกดปุ่มเนี่ย
ชอบไหมชอบไหม ชอบขอคุณอาเลยขอบคุณครับ ไป ขอบคุณครับคุณอาเลยไป นั่นมันจะได้ซื้ออย่างเงี้ยแหละ มันไม่ได้ใช้ถ่านใช่ไหม มันใช้แรงเหวี่ยง
ถ่านนะ3-4ก้อนเป็นถ่านกระดุม ไม่มีถ่านมันก็ใช้ได้ตลอดอยู่แล้วอ่ะ 5 ปีก็ได้ตลอด
มีเพลงด้วยเหรอลูก มีเพลงด้วยใช่ไหมครับ
มันตกก็ไม่แตกเพราะมันมีในนี่ไฟเบอร์เกรดเอ
Oh my god!
หมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันมึนหัว
ได้นะครับ
มันเก่งอ่ะ
มันเก่ง
Oh my god! I don't want! I don't want! What the? Oh my god, that's it! เล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งกันนะ เล่มหนึ่งกันนะ เล่มหนึ่งเล่มหนึ่งกันนะ
กดตรงนี้ก็ได้นะ
ถูกใจเสียตังค์อีกแล้วมั้งเนี่ยฮะ3 ขวบครึ่ง
เที่ยวไหนเรื่องอะไร เรื่องไหน ชอบเป็นลูกไหน ไม่ใช่
เออ
80
อ่ะ อืม
อันนี้ได้แล้ว
ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช้แบตแล้วครับ ใช้ฐานเป็น ใช้แรงก้อนนะ
หลาย
แล้วหนึ่งแพ้
กี่ปีเราก็ใส่ได้เหมือนเล่นได้เหมือนเดิมแล้วฐาน ได้ตลอด
อืม
หมดแล้วหมดเลยนะครับ แค่นี้โอ้ยแต่มันนานนะตั้งหลายก้อน
ชื่ออะไรครับ รู้จักหยิบไปให้เขาด้วยนะ อืม
ไปสั่ง
<laughs>
เอา ตรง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 ใส่เลย1 2 3โอ้ไม่กอดโอ้โหวิ่งเร็ว โอ้หมุนเลยโอ้
โอ้ my god
โอ้ my god แล้วหนึ่งแพ้จ้ะ
เครื่องเล่นเทปยังเล่นได้อยู่ไหม
ไม่ได้เลยครับ เป็นงานโชว์ครับ
อันนี้ก็พังแล้วเหรอ
อันนั้นมันติดแต่ว่าเราใส่เทปแล้วมันไม่อ่าน
หัวอ่านพังเหรอ
อะไรนะครับ
หัวอ่านมันพังเหรอไอตัวนั้นมันพังเหรอหรือยัง
ไม่ทราบเหมือนกันนะพี่ผมซ่อมไม่เป็น
เสียดายจังเลยเนี่ยหายากนะ เป็นของโชว์ไปแล้ว
ไม่เข้าจากฝา
เนี่ยตอนเด็กๆ daddy มีแบบนี้ หายากแล้วนะ ฮะรู้ไหมมันหายากแล้ว
ทำไมหายาก
อืม
อันนั้นก็มีแล้ว
อันดาก็มีแล้วเหรอ สุดมากอ่ะนี่มันนานมากแล้วนะ เดี๋ยวให้รอหาแคสเซ็ตเครื่องเล่นได้ก่อนถึงจะมาเอาเยอะๆ เครื่องเล่นก็สวยๆนะแต่ว่ามันเล่นไม่ได้ใช้งานยังไม่ได้หาร้านซ่อมไม่ได้ มี UFO
10 บาทจ้า10 บาทเลือกเลยจ้าตรงนั้นอ่ะ10 บาท ซื้อ100แถม2
เต็มบ้านแล้วอ่ะ
ดูได้นะครับ
มาไหม ลิงเต้นได้นะ
มาเล่นก่อนเนาะ เล่นก่อน อันนี้มาใหม่นะคะ ใช่ครับมาใหม่ อันนี้ก็มาใหม่ แต่อันนี้ผ่านหมดแล้ว
อืม
ไปไหน คุณลุงไปเข้าห้องน้ำครับ
เออ
อันนี้ก็มาใหม่ แต่อันนี้ก็ทานหมด แล้ว หมดแล้วเหมือนกัน อันนี้น้องซื้อไปน้องเล่นหรือยังคะ
ใส่กล่องไปเรียบร้อยเล่นวันเดียว
อ้าว
เพราะว่ายังเล่นไม่เป็น
อ๋อ
เล่นแล้วก็ไม่เก็บไงรื้อกระจายก็เลยแบบกลัวมันหายอ่ะ
ห้ามก่อน ห้ามเขาก่อน
มันสู้กันเหรอครับ
ร้อนไหม
ชอบแหละเห็นอย่างนี้
Oh my god Oh my god
มันสู้กันใช่ไหมลูกมันสู้กันใช่ไหม
เชิญครูโรบอทไปแล้ว เด็กชายเชิญครูโรบอท
เขา ชอบดูหุ่นยนต์สู้กันใน YouTube ไง <laughs> แบบนี้เลยแหละเนี่ยใช่ไหมลูกมันสู้กันใช่ไหม
อันนี้คือตำรวจอ่ะอันนี้คือผู้ร้าย ผู้ร้ายมีปืนโอ้
อือฮึ
เอา
อ๋อสู้กันแล้วสู้กันแล้ว
อันนี้ตัวน่ารักพ่อหมอ
<laughs>
พ่อหมอ แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว แปลงร่างแล้วตำรวจมาแล้ว อุ้ยโอ้โห
เออเอา
นี่ปืน
<laughs> เอาเอาเอา อะไรล่ะลูกฮะมันคืออะไรตำรวจมาแล้วอ๋อหลบหลบลูกกระสุนอ๋อ อ่ะหลบหลบอ่ะหลบอ่ะหลบ อ๋ออ๋อท่าเยอะจริงๆเลยเออ
ตำรวจ
อายคนไหมเนี่ยดูแล้วคนก็มองเลยฮะ
ว่าเธอ ชอบไหม ชอบ ลองอ่ะลองอันนี้ โอ้โห
อืม
ฝั่งหนึ่ง
อืมดีไซน์แบบร้านพี่แดงเลย
ละลายปุ๊บมันมีน้ำ
อืม เออสวย มันใช่เลยอ่ะแค่นี้ก็สามารถเป็นร้านเหล้าได้แล้ว เขาใช้ของเก่ามาทำเป็น โอเคมากเลย อันนี้หมุนไม่ได้ เครื่องปั่นสวยดี
อันนี้ตัวใหม่นะพี่ตัวใหม่
เออ
คั้นน้ำได้100%อยู่
กากแบบเยอะมากเลย
ครับ
กากเอาไปทำอะไรได้ฮะ
ตัวนี้เป็นไว้รองปุ๋ยก็ไม่ดีครับให้สัตว์ก็ไม่ได้เพราะว่ามันแห้งจริงๆงัวอะไรไม่กินเลย
อืม อืม
คือไปลองเป็นปุ๋ย
มันแห้งหมดเลย
ได้อย่างเดียวเลยครับผม ครับผม
<laughs> ร้านน้ำน่ารักไหมไฟเยอะแยะเลย ฮะ
น้ำไหมคะ
อ้ายเต็มเลยจ้าเพิ่งซื้อน้ำจ้า ให้ใส่สองตัวนี้มาเดินเล่น ไป
ก่อนได้นะจ๊ะ พี่
โอ้โหเพลง แล้วเพลงมันได้ด้วยนะ ไหนเพลงนี้เต้นยังไง เออ มันต้องอย่างนั้นเลยเหรอครับอ๋อมันต้องอย่างนั้นเลย <laughs> มันต้องอย่างนั้นเลยเหรอครับไม่ได้สอนนะเฮ้ยเออ <laughs> ลูกใครวะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้สอนนะเฮ้ยอย่างเงี้ย
Daddy
<laughs> นะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้สอน ไอ้ <laughs> ลูกใครวะ นะ อันไหนๆแล้วก็ไหนๆแล้วลงมาเต้นเลย ไหนลงมาเต้น เต้นยังไง เพลงนี้เต้นยังไงเพลงนี้เต้นยังไง ไปจำใครมาวะเฮ้ย ภาพสวยมากเลย งานแท้เลยไหมฮะตัวนี้
แท้ครับ
อืม นี่มันปลายยุค80เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
หลังหัวลูกนกครับ ตัวนี้ ฟอนต์สวย สภาพสมบูรณ์
สวยจริงสวย ซื้อแบบไม่กล้าใส่อ่ะ
Daddy Daddy ครับ
ครับ
ดูอะไร
เครื่องมือช่างลูก เหนื่อยไหมครับสนุกไหม หันหน้ามาหน่อย วันนี้สนุกไหม
วันนี้สนุก
สนุกนะครับ
มันหอมผมก็เลยใช้คั่วเข้มเอาคั่วกลางกลิ่นมันอ่อนไปหน่อย
สุดยอด เอาถุงนึงไปชิมก่อน
ได้ครับ
ยี่ห้อของที่ไหนฮะเนี่ย
ดอยช้างครับ
ของดอยช้างเลย
ครับผมเชียงราย
ครับ เดี๋ยวโอนจ่ายนะครับ
ได้ครับ เป็นคนละครึ่งหรือว่า
เป็นแบบนี้ไงลูกนี่แหละ
ไหนๆมันเป็นอย่างนี้
ใช่นะอันนี้ไฟอันตรายนะครับอันดาเห็นไหม อันนั้นลวกมือมือไหม้
อันนี้ไหม้เลยแล้วมันจะเป็นแผลครับ
อันตรายอันตรายร้อน
มันคืออะไรอ่ะ
ร้อนมากมันคือไฟไงลูกอันตรายร้อนมากแล้วน่ะ
เราเบาได้ไม่ได้
อืม
ลองกดตัวนี้ลูก
เล่นไปเรื่อย
ลองกดได้เลยมีปุ่มสีดำลองกดครับนี่ อันนี้กดปิดกดเปิดครับ โบกขอความช่วยเหลือ
โบกโบกอ๋อ <laughs> รู้เรื่องไปหมดแหละ
แล้วก็ตูดมันเป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ นี่เราสามารถติดกับเหล็กได้
อืม
ปุ๊บ
ติดข้างรถได้ใช่ไหมเออดี
ค้างเลย เห็นไหม ปุ๊บลุงไม่ต้องจับเลยเห็นไหมลูก นี่ ไหนของหนูมีไหมแม่เหล็กก็มีเหมือนกัน อ๋อเท่ไหมครับ ทุบกระจกครับเวลารถเราคว่ำรถเราออกไม่ได้
อันใหญ่6ช็อต
เอาไว้ทุบให้กระจกมันแตกแล้วเราก็มุดคานออกมา
เอาไว้กินทั้งบ้านได้เลยครับ นี่ก็
เวลาเราเกิด
ได้กาแฟ
อุบัติเหตุ
คั่วเข้มมาด้วย โอเคครับเดี๋ยวใส่ถุงให้ผมเลย
ครับผม
เล่นไปเรื่อย
กี่ขวบแล้วครับ
3 ขวบครึ่ง3 ขวบ 7 เดือนแล้วครับ
ผิวดีหล่อเหมือนคุณพ่อเลยโตขึ้นมาจากขนาดไหนนี่
เออเออ เอ อ อันนี้คือเขาไปดูในทีวีโบกเครื่องบินใช่ไหมลูก
อ๋อมีสัญญาณมือใช่ไหมลูก
อ๋อ สัญญาณของเครื่องบินใช่ไหมครับ
ใช่ไหมตอนเครื่องบินลงรันเวย์แล้วใช่ไหม
อ๋อ ใช่
taxiway
เออเออ
ใช่ไหมลูก taxiway
เล่นไปเรื่อยอ่ะ เออไปได้ ไปได้
แล้วเขาจะเห็นไหมมันไม่มีไฟอันนี้มีไฟ
<laughs>
นี่ต้องมีไฟให้เครื่องบินเห็นด้วยเพราะตอนมืดๆเครื่องบินไม่เห็นเครื่องบินทับเราเลย
อืม
มันเลยต้องมีไฟ ไหนเครื่องบินลง
อ่า
แล้วทำไง
อ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสัญญาณให้มาเรื่อยๆเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆเหรอ
อันนี้คืออะไรครับ เรื่อย
ตรงมาเรื่อยๆ <laughs> ใช่ไหม
ที่เป็นนัก
ฮะ ไหนอะบอกเครื่องบินอ๋อนึกเครื่องบินอยู่โน่น airplane อยู่โน่นเหรอลูก อ๋ออาโบกอาโบกไปโบก
บอกแล้ว airplane ไปแล้วเขาไปลงที่ไหนนี่รู้ไหมครับ
เออ โบกไปเลยโบกไปเลย เออไปชี้ไปนู่น
นี่เขาไปลงที่ดอนเมืองหรือสุวรรณภูมินะบินมาทางนี้อ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับคุณลุงก่อนมาขอบคุณครับคุณลุงหล่อๆเลย มาเร็วๆเร็วๆอันดาขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับของพลุงพลังช่วยพ่อมา
ที่มาเขาคืออะไรเขาดูงาน
เราขายราคาเดียวอะค่ะ แต่ว่าใส่ให้ทุกอย่างค่ะ
โอเค2 ชุดครับ
แยกเส้นไหมคะ หรือว่าลวกไปเลยคะ
เอาแยกก็ได้
ได้
<laughs>
แต่เดี๋ยวอันอยากเป็น
นั่น
ไฟ
เอาชุดเล็กชุดหนึ่งครับ
เขย่าอะไรคะ ผงเขย่าอยู่ทางด้านหลังไหมคะนะคะ
เอาชีสครับ
ชีสน้ำราดหรือแยกคะ
เอาราดไปเลย ไม่ต้องราดเยอะนะครับ
ไฟอันดา
หอมมากเลย ครับ ไม่น่ากินยังเลยอ่ะฮะ เดี๋ยวนี้กินได้ไหม เดี๋ยวนี้ขอกินได้ไหม ฮะอันดาอยากกินทำยังไงถึงจะได้กินนะ ทำยังไงถึงจะได้กินนะ หอมแก้มเดี๋ยวนี้ยัง
อันดาไม่ถึง
หอม หอมแก้มก่อน เอามาหอมแก้มก่อนเร็ว
อันดาไม่ถึง
<laughs> หอมแก้มก่อนเลยครับครับ นะ
อันดาอยาก
โอเค เดี๋ยว clean hand ก่อนอย่าพึ่ง
อันดาอยากกินนะ เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายต้องล้างมือก่อนต้องล้างมือ
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน หลับตาหลับตา
ต้องหลับตา
คว่ำมือด้วยคว่ำมือ ถูถูทีนี้ถูถู ถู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 
คัน คัน บอกให้คัน บอกให้คัน
อ่ะหยิบ น่ากินยังเลย อย่ายิ้มเป้ยเลย ระวังเสียบปาก ร้อนอยู่ไหมร้อนไหม โอเค ไม้แหลม
อืม
อร่อยไหม ชอบเลยแหละของโปรด
พี่คะอีกชุดหนึ่งไข่หมดนะคะหนูก็เลยเพิ่มอย่างอื่นให้ค่ะ
ได้ครับไม่เป็นไร เป็นเท่าไหร่ครับ
100 บาทค่ะชุดละ50ค่ะ
ครับ ถึงบ้านต้ม1 นาที
ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ
ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วลง1 นาทีก็กินได้เลย
เส้นมันจะฟูขึ้นแป๊บเดียวก็สุกเลยค่ะ
โอเคครับน่ากินเส้นสดเนาะอันนี้
เป็นเส้นสดค่ะ
ครับผม